นะคะวางอยู่นอกรั้วเหล็กไม่ต้องนำมาข้างในนะคะเป็นวางไว้นอกรั้วเหล็กเลย แล้วก็พี่น้องนะคะที่อยู่ด้านด้านทางหน้า ถอยหลังไปนะคะถอยหลังไปแล้วก็หาที่นั่งเลยนะคะเมื่อไหร่ที่พี่น้องพร้อมนะคะเราจะเปิดเวทีปราศัยทันทีนะคะแล้วก็พูดถึงว่าทำไมเราถึงมาที่ราบสิบเอ็ดในวันนี้นะคะก็ พี่น้องนะระวังรถด้วยที่สัญจรไปมานะคะฝั่งนู้นยังมีรถ พี่น้องเราที่ยังคงขยับเรื่อยๆนะคะณตอนนี้นะคะเรามาถึงบริเวณหน้าราบสิบเอ็ดแล้วนะคะก็ให้พี่น้องนะคะขยับถอยหลังไปแล้วก็ให้ระวังเรื่องขีดเพลงด้วยนะคะขีดเพลงที่เป็นลวดหนามนะคะขีดเพลงที่เป็นลวดหนามให้พี่น้องระวังด้วยนะคะถอยออกไปแล้วก็หาที่นั่งก่อนนะคะหลังจากนั้นเราจะมีการพูดจุกพูดคุยนะคะแล้วก็ปราศัยกันว่าเหตุผลใดเราถึงมาที่บริเวณราบสิบเอ็ดนะคะไหวไหมไหวไหม ไหวไหม เหนื่อยไหมคะเหนื่อยไหม เหนื่อยไหมเหนื่อย ไม่ค่อยเชื่อว่าไม่เหนื่อยถ้าเหนื่อยก็ให้บอกว่าเหนื่อยแต่เราเหนื่อยแล้วใจเรายังไหวใช่ไหม นะคะเราเหนื่อยแล้วใจเรายังไหวนะคะเราจึงสู้ต่อไม่รอแล้วนะคะณตอนนี้ถอยหลังไม่ได้อีกต่อไปแล้วนะคะเพดานไม่มีให้พังแล้วเราต้องเดินหน้าเพื่อให้บรรลุข้อเรียกร้องหลักของเรานะคะตอนนี้รออีกสักครู่เราจะมีการปราศัยบนเวทีว่าเหตุผลที่เรามาที่นี่เพราะอะไร
พ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกท่าน พ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านขอเสียงผู้รักประชาธิปไตย ก่อนที่จะเริ่มการปราศัย ขอประกาศ ชัยชนะของประชาชนในวันนี้เราได้มาถึงราบสิบเอ็ดแล้ว ราบสิบเอ็ดคือศูนย์กลางความชั่วร้ายคือมือคือไม้ ที่ศักดินาใช้ทำลายพลังประชาชนมาโดยตลอด วันนี้ ศักดินายิ่งแสดงความชั่วร้ายมากขึ้น ที่ได้ยึดเอามือไม้ที่แอบใช้อย่างลับๆวันนี้มันเปิดตู้แล้วมันเอาราบสิบเอ็ดไปเป็นของตัวเอง ป้ายที่อยู่ข้างหลังพ่อแม่พี่น้อง วันนี้อาจจะเห็นว่ามันดำดำมืดมืดมองไม่เห็น นั่นเป็นเพราะว่า มันอาย มันอายที่จะบอกว่าป้ายนี้จริงๆแล้วเขียนชื่อว่ากรมทหารราบที่สิบเอ็ดรักษาพระองค์มหามหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์ในพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวมันไม่กล้าให้เราอ่าน ก็ช่างขี้ขลาดแล้วก็กล้ายึดแต่ไม่กล้าโชว์ ใน ในเมื่อคุณกล้ายึดวันนี้ปวงประชาปวงประชามหาราษฎรของเราขอประกาศยึดกรมทหารราบที่สิบเอ็ดกลับคืนมาเป็นของประชาชน ในเมื่อเขาไม่ให้อ่านป้ายเราจะเบิกป้ายใหม่ทีมงานพร้อมหรือยังครับพี่น้องทีมงานพร้อมหรือยังถ้าพร้อมแล้วขอเสียงต้อนรับป้ายใหม่ให้กับกรมทหารราบที่สิบเอ็ด ถึงในตึงครับพี่น้องจะได้เห็นกันชัด